สวัสดีมากครับ นี่คือรายการ Most Exclusive ครับ และผมหลังเลนเป็นพิธีกรในรายการวันนี้ครับ รายการที่จะพาท่านผู้ชมไปพบกับนักวิจัยและผลงานทางวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจ เพื่อเป็นการสร้างแรงบันดาลใจผลักดันประเทศไทยให้แข็งแกร่งและก็เจริญรุ่งเรืองครับผม และวันนี้ครับเรื่องราวที่จะนำเสนอกับคุณผู้ชม เป็นเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ของมวลมนุษยชาติครับนั่นก็คือเรื่องราวของการท่องเที่ยวไปในอวกาศนั่นเองนะครับ ประเทศที่เจริญแล้วทางเทคโนโลยีนะครับ ต่างให้ความสำคัญกับการท่องเที่ยวไปในอวกาศเป็นอย่างมากนะครับ และเป็นที่น่ายินดีที่วันนี้ครับ จะมีคนไทยได้ขึ้นไปท่องเที่ยวในอวกาศเป็นคนแรกของประเทศไทยเราครับ เขาคนนั้นจะเป็นใครและเขาทำได้ยังไง เราจะไปพบกับเขากันครับ แต่ก่อนที่จะไปพบกับเขา ผมขอนำเสนอเรื่องราวของนักบินอวกาศคนแรกของโลกครับผมจะเป็นใครนั้นไปชมกันครับ
ยูริ อเล็กเซเยวิช คาคาริน ชาวรัสเซีย เขาได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมโปรแกรมการฝึกนักบินอวกาศ พร้อมกับสมาชิกอีก 20 คน จนในที่สุดเขาก็ได้รับเกียรติให้เป็นนักบินอวกาศคนแรก ที่ได้ขึ้นไปสำรวจเหนือชั้นบรรยากาศ ในวันที่ 12 เมษายน คริสตศักราช 1961 ด้วยยานอวกาศวอสต็อก 1 โดยใช้เวลาเดินทางประมาณ 108 นาที จากฐานยิงสู่วงโคจร ซึ่งอยู่ห่างจากพื้นดิน 203 ไมล์ หรือประมาณ 327 กิโลเมตร แต่การเดินทางครั้งนี้ใช่ว่าจะราบรื่นเสียทีเดียว เนื่องจากบางส่วนของยานอวกาศเกิดความเสียหาย ซึ่งเป็นผลกระทบจากรังสีต่างๆ ในขณะเดียวกัน เขาต้องพยายามบังคับหนีจากแรงดึงดูดของโลกถึง 8 ครั้ง จนกระทั่งสามารถเข้าสู่วงโคจร และบินสำรวจโลกภายนอกโดยรอบได้ในที่สุด ซึ่งใช้เวลาไปประมาณ 10 วัน
ครับผมท่านผู้ชมนะครับอาจจะสงสัยว่าที่ที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นฉากหนังฮอลลีวูดหรือเปล่านะครับหรือว่าเป็นตลาดหุ้นหรือว่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่ใช่นะครับผมอย่าเพิ่งเข้าใจผิดเพราะว่าที่ที่ผมนั่งอยู่นี่นะครับเป็นสถานที่ทำงานหรือว่าห้องทำงานของแขกรับเชิญของเราในวันนี้ครับและแขกรับเชิญของเราในวันนี้ก็นั่งอยู่ข้างๆผมแล้วครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บครับผมช่วยแนะนำตัวหน่อยครับผม
ค่ะ ก็ชื่อมิงพิรดาเตชาวิจิตรนะคะ ก็เป็นวิศวกรดาวเทียมอยู่ที่สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศก็ที่นี่นี่แหละค่ะ
ครับผมแล้วก็ไม่ใช่แค่วิศวกรดาวเทียมเดียวเห็น ทราบว่าเป็น คนแรกในประเทศไทยที่จะได้ไปเที่ยวอวกาศด้วย
ใช่ค่ะ ก็ตอนนี้คือมิงได้เหมือนกับว่าไปร่วมโครงการของ Axe Apollo นะคะ แล้วก็ได้ตั๋วที่จะไปอวกาศ ก็เหมือนกับว่าเป็นคนแรกของประเทศไทยที่จะได้ไปสัมผัสตรงอวกาศนั่นนะคะ
สุดยอด ขอถามก่อนพื้นฐานเลยก็คือตอนนี้ทำงานเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
คือตอนนี้เนี่ยมิงเป็นวิศวกรที่ทำเกี่ยวกับด้านดาวเทียมนะคะก็คือว่าสำนักงานของเราเนี่ยเป็นเหมือนกับว่าตัวแทนในการดูแลดาวเทียมไทยโชตเนี่ยให้ทำงานได้ด้วยดีปกติดีนะคะก็คือว่าจะมีการเช็คสภาพตลอดหรือว่ามีการอัปโหลดข้อมูลการถ่ายภาพอะค่ะเพราะว่าดาวเทียมของเราเนี่ยเป็นดาวเทียมถ่ายภาพมิงก็จะเป็นวิศวกรที่จะคอยดูแลดาวเทียมตรงนี้ค่ะแทนเหมือนกับ
ครับ ครับ อื ม อืม อืม
จริงๆคือจิซ่าเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับว่ามีดูแลดาวเทียมตรงนี้ให้มันเป็นดาวเทียมของประชาชนทุกคนนะคะมินก็เป็นวิศวกรคนหนึ่งที่อยู่ตรงพาร์ทนี้
อืม ดาวเทียมถ่ายภาพ
ใช่ค่ะเป็น
เอาไปลงอินสตาแกรมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เขาเรียกว่าดาวเทียมสำรวจทรัพยากรธรรมชาติค่ะเพราะว่า
อื ม
ถ่ายจากสูงจากพื้นโลกเนี่ย800กว่ากิโลเมตรนะคะก็ถ่ายมาแล้วเอาภาพเหล่านี้เนี่ยไปประมวลผลทำพวกเกี่ยวกับเกษตรกรรมน้ำท่วมไฟป่าอะไรก็แล้วแต่
อ่าฮะ อืมอ๋อไม่ได้ลงอินสตาแกรมอะไรไม่ได้
ค่ะอืม ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ
อ๋อแสดงว่าก็เป็นคนที่ลั่นชัตเตอร์อะไรอย่างนี้เลยป่ะครับ
ก็จริงๆจะมีอีกทีมหนึ่งที่จะเป็นผู้ที่วางแผนถ่ายภาพนะคะส่วนฝั่งของทีมมิ้งเนี่ยโดยหน้าที่หลักๆของมิ้งเนี่ยก็คือจะเป็นผู้ที่คอยดูแลตัวดาวเทียมติดต่อสื่อสารกับมันนะคะแล้วก็ส่งข้อมูลว่าอยากให้ไปถ่ายภาพที่ไหนเนี่ยก็ส่งให้มันไป
อ่าฮะ อืม อ๋อเป็นคนบังคับ
ใช่เป็นคล้ายๆว่าเป็นควบคุมดาวเทียม
เหมือนเหมือน บังคับวิทยุรถบังคับวิทยุอะไรอย่างนั้นไหมครับ
<laughs> ก็มันไม่อย่างนั้นเพราะว่าตัวดาวเทียมเนี่ยมันจะโคจรของมันเองนะคะเราก็จะต้องรอให้มันเข้ามาในประเทศไทยแล้วก็ถึงจะติดต่อสื่อสารกับมันได้
อ๋อ อ๋อเราไปแอบถ่ายที่ประเทศอื่นไม่ได้
ค่ะ จริงๆได้ค่ะเพราะว่าดาวเทียมเราเนี่ยออกแบบให้เหมือนกับว่ามันโคจรรอบโลกนะคะก็คือว่า
อืมฮะ
เวลาที่ผ่านไปเนี่ยมันก็จะไปโคจรที่ประเทศอื่นด้วยนะคะก็สามารถถ่ายที่ประเทศอื่นใช้ที่ประเทศไทยก็ได้ใช้ที่ประเทศอื่นก็ได้เหมือนกันค่ะ
อืม อืม อ้าวแล้วเราไปถ่ายที่ประเทศอื่นเขาไม่มีลิขสิทธิ์อะไรอย่างนี้เหรอครับเขา
ไม่ไม่ค่ะก็ถ่ายได้นะคะเพียงแต่ อาจจะมีบางพื้นที่ที่อาจจะมีแบบว่าไม่สามารถเผยแพร่ได้ใช่ก็มีบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ห่วงห้าม อ๋ออ่าใช่ใช่ผมเคยเห็นใน Google Earth ที่เขาบังไว้เลยไม่ให้เห็น
ใช่ค่ะก็จะมีประมาณนั้นค่ะอืม
พวกฐานทัพพวกอะไรอย่างนั้น ใช่ไหม ทำไมถึงได้เลือกทำงานในด้านนี้ครับ
คือจริงๆเนี่ยมิ้งตอนแรกนะคะมิ้งเรียนปริญญาตรีที่วิศวะนะคะที่ลาดกระบังก่อนนะคะ
ครับ
แล้วก็ตอนนั้นพอจบมาแล้วเนี่ยก็คิดว่าเอ๊ะอยากจะทำงานด้านอะไรหรืออะไรเงี้ยพอดีว่าทางจิซ่าเนี่ยนะคะก็มีทุนที่เหมือนกับว่าประกาศว่าใครสนใจจะไปเรียนปริญญาโทด้านอวกาศอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นฟังแล้วแบบน่าตื่นเต้นอะว่าเอ๊ะมันเป็นอะไรที่รู้สึกว่าเราอยาก
อ่าฮะ อืม ปริญญาโทด้านอวกาศ
ใช่ใช่ค่ะแต่ว่าต้องเรียนเป็นภาษาฝรั่งเศสแต่ตอนนั้นเราก็ไม่กลัวนะก็ไม่เป็นไรก็ไปเรียนได้นะคะ
อืม อืม อ่าฮะ
ก็เลยสมัครรับทุนแล้วก็ได้ทุนด้วยนะคะก็เลยไปเรียนปริญญาโทที่ฝรั่งเศสเป็นระยะเวลา1ปีแล้วก็กลับมาเนี่ยก็คือจะมาทำงานทางด้านเกี่ยวกับดาวเทียมอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่ามิ่งเรียนเกี่ยวกับทางด้าน
อืม อืม
system นะคะก็มาดูแลดาวเทียมตัวนี้ค่ะ
อืม อ๋อแล้วตอนนี้ที่ดูแลอยู่มีทั้งหมดกี่ดาวเทียมครับผม
ตอนนี้ของเรามีดาวเทียมยังมีดวงเดียวอยู่นะคะแล้วก็เป็นดาวเทียมดวงแรกของประเทศไทยที่เป็นดาวเทียมสำรวจทรัพยากรนะคะไม่ใช่ดาวเทียมสื่อสารเนาะค่ะก็มีตอนนี้แต่ว่าก็มีโครงการในอนาคตว่าเราอาจจะมีดาวเทียมดวงที่2ดวงที่3ต่อไปเหมือนกัน
อืม อืม ตอนไปเรียนที่ฝรั่งเศสเป็นไงมั่งครับ
ก็ยากเหมือนกันนะคะ
สนุกไหม
<laughs> ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะยากนิดนึงเพราะว่าของมิ้งตอนนั้นเนี่ยไม่เคยรู้ภาษาฝรั่งเศสมาก่อนเลยนะคะแต่คลาสที่เรียนเนี่ยเป็นภาษาฝรั่งเศสก็จะต้องเรียนภาษาฝรั่งเศสก่อนที่ไทยประมาณ2เดือนแล้วก็ไปเรียนที่ฝรั่งเศสอีกประมาณ2เดือนครึ่งหลังจากนั้นก็เริ่มเรียนปริญญาโทเลย
<laughs> อ่าฮะ อืม อ่าฮะ
ซึ่งค่อนข้างหินมากเพราะว่าเราก็จะตามเขาไม่ค่อยทันเพราะว่าภาษามันก็จะเป็นอุปสรรคระดับหนึ่งค่ะแต่ก็พยายามเข้ากับเพื่อนแล้วก็จบมาจนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม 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 เหมือนสัมภาษณ์นางงามอยู่เลยตอนเนี้ย
<laughs> ไม่ไม่ค่ะ
<laughs> ฮีโร่ในดวงใจ
คนแรกเนี่ยที่คิดว่าพอเจอปุ๊บเนี่ยฉันจะเป็นอย่างเขาเลยก็คือคุณยีโซยอนนะคะเป็นผู้หญิงคนแรกของเกาหลีใต้
อ่ะฮะ อืม ครับ
ก็คือเป็นผู้หญิงเหมือนกันแล้วเป็นแบบว่านักบินอวกาศเหมือนกันแล้วเป็นคนแรกเขาแบบว่าก็เลยดูแบบเฮ้ยถ้าเขาทำได้เราอยากทำได้บ้างนะคะ
อืม
คนที่สองเนี่ยเป็นนักบินอวกาศของสหรัฐอเมริกาค่ะคือชื่อว่าดรแฟรงกินชางดิอาสนะคะก็คือ
อ่ะฮะ อืม
เหมือนกับว่าตอนแรกเราไม่ได้รู้จักเขาอะไรเป็นการส่วนตัวนะคะแต่ว่าพอดีมีโอกาสไปคุยกับเขาถามว่า
อืมได้ไปเจอด้วยโอ้โห
ใช่ไปเจอเลยนะคะแล้วก็ถามเขาว่าเอ๊ะทำไมคุณอยากเป็นนักบินอวกาศอะไรเงี้ยเขาก็เล่าให้ฟังว่าอ๋อเขาเนี่ยเป็นคนของคอสตาริกาซึ่งคอสตาริกาไม่มีสิทธิ์ที่จะเป็นนักบินอวกาศนะคะเขาเขียนจดหมายไปที่นาซาอยากเป็นนักบินอวกาศนาซาบอกว่าต้องเป็นอเมริกาเท่านั้นนะคะคนอื่นอ่านจดหมายนี้ก็บอกว่าเอ้ยคุณเลิกเถอะอะไรเงี้ยแต่เขาบอกว่าเขาอ่านจดหมายนี้ปุ๊บเขาบอกว่าอ๋อเนี่ยเขาเชิญให้ฉันเนี่ยไปเป็นคนอเมริกาก่อนแล้วค่อยเป็นนักบิน
อืม อ่ะฮะ อืม อืม